มาติดตามภารกิจในการช่วยเหลือคนไทยออกมาจากประเทศซูดานนะครับมีความคืบหน้าครั้งสำคัญเมื่อคืนที่ผ่านมาเพราะว่าทางกองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบิน 3 ลำไปรับคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบแล้วก็การปะทะกันในประเทศซูดานเพื่อที่จะอพยพกลับประเทศไทยแล้วนะครับโดยเที่ยวบินแรกคาดว่าจะกลับถึงประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ครับ นี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่เห็นอยู่นี้คือเที่ยวบิน 430 เป็นเครื่องบินแบบ 430 นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเครื่องบิน Airbus A340 500 อีก 1 ลำ แล้วก็ 430 เนี่ย 2 ลำด้วยกัน ออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 ดอนเมืองช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา ไปยังท่าอากาศยานนานาชาติคิงอับดุลลาซิส เมืองเจด้า ประเทศซาอุดีอาระเบียครับ ซึ่งเป็นจุดนัดหมายที่กระทรวงการต่างประเทศมีการอพยพคนไทยจากประเทศซูดานทั้งทางบกทางเรือมารวมตัวกันเพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องบินของกองทัพอากาศเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ ตามรายงานระบุว่าเครื่องบินทั้ง 3 ลำจะเดินทางไปถึงที่เจด้าในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะถึงเช้าวันนี้แหละครับจากนั้นทั้ง 3 ลำจะรับคนไทยทั้งหมด 223 คนเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติคิงอับดุลลาซิสที่เจด้าช่วง 10 โมงเช้า ตามเวลาท้องถิ่นแล้วก็จะกลับมาถึงไทยเที่ยวแรกด้วยเครื่อง Airbus นะครับในเวลาประมาณ 22 นาฬิกาวันที่ 27 เมษายนตามเวลาในประเทศไทยและเที่ยวที่ 2 ด้วยเครื่องบิน 430 ในเวลาประมาณ 9 โมงเช้า 28 เมษายนตามเวลาในประเทศไทยนะครับ ทางพลอากาศเอกอลงกรณ์วรรณรสผู้บัญชาการทหารอากาศเปิดเผยว่าจำนวนคนไทยและครอบครัวที่แจ้งความประสงค์เดินทางกลับไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนและก็กลุ่มนักศึกษาซึ่งได้ขึ้นเรือข้ามมาจากท่าเรือซูดานพอร์ตซูดานเนี่ยครับ ผ่านทะเลแดงไปที่เมืองเจด้าซาอุดีอาระเบียแล้ว 82 คนด้วยกันและยังอยู่ระหว่างการรอขึ้นเรืออีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยน่าจะได้ขึ้นเรือกันครบแล้วนะครับซึ่งถ้าสามารถขึ้นเรือข้ามทะเลแดงมาได้ทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็จะมีการคัดกรองให้ผู้สูงอายุผู้หญิงผู้ป่วยและก็เด็กโดยสารด้วยเครื่องบิน
ค่ะ
Airbus มาก่อนครับส่วนคนที่สุขภาพแข็งแรงโดยสาร 430 เนื่องจากต้องไปแวะเติมน้ำมันที่ดูไบแล้วก็อินเดียแล้วก็ทำให้ใช้เวลาในการเดินทางที่นานกว่า พร้อมกันนี้ยังได้เตรียมปรับแผนกรณีฉุกเฉินด้วยนะครับหากคนไทยกลุ่มที่ 2 ไม่สามารถขึ้นเรือข้ามฟากมาได้เนื่องจากมีประชาชนหลายชาติต้องการเดินทางออกจากซูดานเป็นจำนวนมากทำให้อาจจะมีการแย่งกันขึ้นเรือเฟอร์รี่และไม่เพียงพอต่อความต้องการก็จะประสานทางการซาอุดีอาระเบียนำเรือแล้วก็นำกำลังพลมาช่วยเหลือในการอพยพประชาชนบริเวณท่าเรือซูดานด้วยแต่หากไม่สามารถนำคนไทยข้ามฟากมาได้จริงๆมีอีกแผนหนึ่งครับเพราะว่า 430 ไปถึงที่แล้วก็จะบิน 430 จากเจด้าข้ามทะเลแดงไปรับคนไทยที่พอร์ตซูดานโดยจะต้องพิจารณาเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักครับ
คือตอนนี้แผนหนึ่งเนี่ยเราจะเดินทางด้วยเรือก่อนนะครับ ถ้าเรือไม่ได้ นะครับถ้าเรือไม่ได้แล้วเมืองที่เมือง Port of Sudan เนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอ เราจะสามารถใช้C-130บินไปรับเลยนะครับ แล้วก็อาจต้องใช้1เที่ยวหรือ2เที่ยว ดูตามสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งแต่ปัจจัยก็คือว่าเมือง Port of Sudan ต้องมีความปลอดภัยนะครับ แต่ว่าณขณะนี้เนี่ยยังสถานการณ์ด้านการข่าวยังไม่มีความปลอดภัยเพียงพอ
ทีนี้จะมีมาตรการทางการแพทย์ด้วยนะครับกองทัพอากาศบอกว่าได้ส่งทีมแพทย์ไปดูแลไปคัดกรองประชาชนตั้งแต่ก่อนขึ้นเครื่องและเมื่อมาถึงก็จะให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขประเมินสุขภาพของผู้โดยสารคนที่อพยพกลับมาด้วย
ค่ะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อแล้วก็เชื้ออุบัติใหม่ต่างๆนะครับและหลังจากที่ผ่านการคัดกรองแล้วกรณีประชาชนมีภูมิลำเนาอยู่ทางภาคใต้ก็จะจัด C130 ส่งกลับภูมิลำเนาต่อไปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือเครื่อง Airbus แบบ A340 นะครับที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้คือเครื่องบินลำนี้เนี่ยมี4เครื่องยนต์แล้วก็เป็นเครื่องบินลำเลียงขนาดใหญ่นะครับแล้วก็สามารถบินตรงไปที่เจดด้าได้เลยนะครับนี่เป็นภาพที่เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงคืนที่ผ่านมาตอนนี้บินออกไปได้สักประมาณ
ค่ะ
4-5 ชั่วโมงแล้วผมตรวจสอบล่าสุดจาก Flightradar 24 ตอนนี้ผ่านน่านฟ้าอินเดียแล้วนะครับอีกสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเดินทางไปถึงที่ซาอุดีอาระเบียนะครับก็จะไปถึงล่วงหน้ารอรับคนไทยกลับบ้านส่วนที่เห็นอยู่นี้คือ
อืม
C130 อย่างที่บอกไปคือขาไปเนี่ยคือไม่มีผู้โดยสารนะครับก็ไปแวะที่ดูไบเติมน้ำมันครับบินไปประมาณ
อืม
6-7 ชั่วโมงไปเติมน้ำมันที่ดูไบก่อนนะครับหลังจากนั้นค่อยบินเข้าไปที่เจดด้าซาอุดีอาระเบียแต่ว่าขากลับเนี่ยก็จะมีพลเรือนมีสัมภาระบรรทุกมาด้วยเครื่องบินก็จะหนักนะครับดังนั้นพอเติมน้ำมันปุ๊บก็จะแวะ2ที่ตามแผนของที่กองทัพอากาศระบุไว้ก็คือบินออกจากเจดด้าแล้วก็มาแวะเติมน้ำมันที่ดูไบก่อนนะครับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลังจากนั้นก็บินกลับมานะครับแล้วก็มาเติมน้ำมันที่อินเดียอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศไทยแต่ลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้แหละครับคือแผนสำรองนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่กองทัพอากาศบอกไว้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า กลุ่มผู้อพยพชาวไทยเนี่ยไม่สามารถขึ้นเรือที่พอร์ตซูดานมาได้ทั้งหมดคือเครื่องบินลำนี้พอไปถึงที่เจดด้าปุ๊บก็
อืม
ค่ะ
สามารถที่จะบินข้ามทะเลแดง
อา
นะครับแล้วก็ไปที่สนามบินพอร์ตซูดานอย่างที่ผมเคยเล่าไปเมื่อวานนี้คือสนามบินพอร์ตซูดานคือมีข้อจำกัดในเรื่องของหลุมจอดมีแค่4หลุมนะครับแล้วก็ระยะทางของทางวิ่งเนี่ย 2,500 เมตรก็อาจจะมีข้อจำกัดคือเอา A340 ไปลงจอดเนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม
ก็จะใช้ C130 ไปรับกลับมาแต่ว่าตามรายงานเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเดินทางกลับมา จากพอร์ตซูดานได้ทั้งหมดแล้วนะครับคุณสิริมา
ค่ะจากความคืบหน้าเนี่ยค่ะบางส่วนอย่างที่มีการรายงานกันไปนะคะว่านักศึกษาไทยเนี่ยได้มีการขึ้นรถบัสทั้งหมด 5 คันด้วยกันนะคะสรุปแล้วคือ
ครับ
5 คันนะคะแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยค่ะจะต้องมาเจอด่านทั้งด่านของกองทัพซูดานเองแล้วก็กองกำลังที่อาจจะต้องมีการสู้รบกันนี่นะคะเขาก็บอกว่ามีวิธีการปฏิบัติระหว่างทางเนี่ยคือแตกต่างกันไปบางด่านก็ตรวจบางด่านก็ไม่ตรวจนะคะระยะเวลาในการเดินทางกว่าจะถึงพอร์ตซูดานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานรถเนี่ยค่ะก็ขาดขบวนกัน
ครับ อืม
เด็กๆเล่าให้ฟังนะคะแบบประมาณว่าคือพอขาดขบวนกันแบบนี้ค่ะรถขบวนข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะต้องรอบางขบวนเนี่ยค่ะบางคันเนี่ยค่ะมาถึงพอร์ตซูดานไม่ทันกับการขึ้นเรือในรอบแรก
โอ้
รอบแรกก็คือขึ้นไปได้แค่ประมาณ 80 กว่าคนนะคะแต่ว่าอันนี้คือไม่ได้น่ากังวลแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยค่ะทางการไทยก็ได้มีการประสานงานกับซาอุดิอาระเบียอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ได้รับการยืนยันว่ามีเรือที่จะมารับคนที่อพยพออกจากซูดานอย่างแน่นอนซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าจะรับออกจากพอร์ตซูดานตอนประมาณ
ครับ
5 ทุ่มครึ่งเวลาที่ซูดานนะคะถ้าเป็นไปตามคาดการณ์เนี่ยก็เท่ากับว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่ตกเรือในรอบแรกเนี่ยค่ะก็น่าจะเดินทางถึงที่เจดดาสหรัฐซาอุดิอาระเบียในช่วงเช้าของวันนี้เท่ากับว่าสรุปรวมทั้งหมดนะคะคนไทยที่ออกจากซูดานเนี่ยน่าจะอยู่ที่เจดดาซาอุดิอาระเบียแล้วล่ะค่ะ
ครับ